อื้อหืออยู่อยู่ อื้อหือ ยังไม่ได้เปิดคลิปซ้ำ แบบขี่ผ่านมาเลยว่าเออลองแวะตีนี่ก็คือมัน น่ามีฮะนะ แวะตีก็เลยนี่ ว้าวไซส์ โอ้โห โอ้โห อื้อหืออยู่อยู่ อื้อหือ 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 โอ้ ใส่บักเอฟ สี่ขีดคน นี่ทุกคน ยังไม่ได้เปิดคลิปซ้ำ แบบขี่ผ่านมาเลยว่าเออลองแวะตีนี่ก็คือมัน น่ามีฮะนะ แวะตีก็เลยนี่ ว้าวไซส์สวยๆเลยนะประมาณสี่สามสี่ขีดคนติดตัวนี้นะ แบบแหงโคตรดีป่าช่วงหน้าหน้าฝนนี่บอกเลยว่า ป่าดึง คิดว่าปลาเป็นอัน หกเจ็ดขีดอันดอก <laughs> ดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บตึ๊บมานะ มันมานเลยนี่ยังไม่ได้มาเปิดคลิปเลยวะ โอ้คักเลยนี่นะ นี่กินกบอย่างไอ้ทีทูวันนะของนานิกอามันโด บาซีอันไปตีอัน ป่าหน้าน้ำท่วมทุกคน แล้วผ่านมาหนองเสื่อมนี่แหละหนองประจำเราแต่ว่าลมแห้ง มาวันนี้มันมีหญ้ามีอย่างเนี้ยถ่ายบรรยากาศเบิ่งเนาะแถวหญ้านี่ อืม นอกมันโคตรลมเลยแต่ว่าแถวหญ้านี่มันลมมันบ่เข้ามาฮอดเนาะ คลื่นน้ำมันนะบ่เข้ามาฮอด ตีลิ้นนี่ตีแป๊บเดียวนึงนะฮอดนาทีนึงที่บอก เรียบร้อยเลยนี่ทุกคน มันหมานเลยนะเอ้าเดี๋ยวขอเก็บปลาดีกันต่อกันไปเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อเดี๋ยวเราไป ตีปลาน้ำน้ำท่วมกันอีกแต่ว่าที่ตีนี่อีกน้อยหนึ่งนะไป let's go ต่อนะทุกคน เมื่อกี้นี้เก็บปลาไปแล้วนะ โอ้โห ปลาน้อยเกิน <laughs> น้อยพอได้พอ <laughs> แต่ว่าเข้าเต็มเต็มเลย ปล่อยมันซะน้อยพอด ใบใหญ่ก่อน อืมไป <laughs> เอาทุกคน มาสิมาเบิ่งตอนนั้นน้ำน้ำท่วมภาคนั้นน่ะ มาแล้วบ่ท่วมซ้ำเลยตีคลองนิดน้อยหนึงเนาะ โอ้หลุด อืม อืม ตกลงมากัดเลยทุกคน มีไซส์นะ แต่บ่เอาแล้วเธอล่ะ อืม ตัวล็อกนี่ แต่มันเห็นเฮาแล้วนะคนออกไปนอกหมดแล้ว ซ้ำกับตัวของไรเลย เอาทุกคนมาฮอดท้ายคลิปแล้วนะแบตสิเบิดละ สรุปกะแต้มเดียวที่จริงได้สองเนาะแต่ว่าเราปล่อยไป ตัวหนึ่ง มาสิไปหมายนาน้ำท่วมมาไปเมื่อนี้ นาน้ำท่วมบ่เป็นใจเลยนะ แต่ก็มีปลากัดอยู่ของ ไปบ่อนละโตเนาะปลากัด แล้วเมื่อกี้นี่นะ มันมีตัวนึงตามมาโอ้เห็นว่าโตนะ แท้นี่น่าจะใหญ่ซ้ำกับตัวที่เราได้เลยเอ้าจังไรก็ถือว่า มีแต้มมีคลิปนะ ใครเข้ามาเบิ่งขอ ขอบใจทุกคนเนาะแล้วก็ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย โมบ๊ายบาย